สมัครเล่นเกม earth two dot io ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHAT อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แปลกตานิดนึงครับ ขออภัยลากตัว พอดีกลับมาบ้านครับ ก็เลยไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ <laughs> จะร้องไห้ครับ ไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ก็เลยตัดสินใจว่าทำคลิป อาจจะเป็นแนวตั้ง เป็นคลิปหนึ่งเนื้อที่เป็นแนวตั้งนะสำหรับ earth two dot io ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ พอดีไม่สะดวกที่จะทำในคอมพิวเตอร์จริงๆครับ อัดไม่ได้ โปรแกรมไม่มี เซ็งมาก โอเคครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงคอนเทนต์ที่จะมาพูดถึงวันนี้ก่อน คือก่อนหน้านี้ผมเริ่มทำ earth two ประมาณ สี่ห้า คลิปแล้วใช่ไหมครับ แล้วคือเริ่มมีคนทักมาถามว่าพี่ครับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นยังไง เราก็จะตอบครับตามสไตล์ของเราเรื่องปกติแหละ ก็สามารถทักมาถามคำถามได้ครับ พร้อมที่จะตอบแล้วก็ทุกคำถามทุกประเด็น อยากถามอะไรถามได้ครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปหาคำตอบมาให้ยังเหมือนเดิมครับ วันนี้ครับผม พอดีเจอคำถามคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่ผมรู้สึกว่าแบบ เออว่ะ <laughs> ทำไมนี่กูลืมทำไปได้วะ ก็คือมีคนถามว่าพี่ครับ Earth ทู เล่นยังไง ถึงก็ช็อกเลยนะ เออว่ะ Earth ทู เล่นยังไงไม่ได้บอกเลย บอกแต่เล่นอันนั้นสนุกตรงนี้ตรงนั้นสนุกตรงนั้น วิธีซื้อพื้นที่อย่างนี้ วิธีทำอย่างนั้น เติมเงินด้วยอย่างนี้นู่น แต่ไม่เคยบอกเลยครับว่าสมัครยังไง ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ลืมบอกมาครับ วันนี้ครับก็เลยอยู่กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า สมัครเล่นเกม earth two dot io ครับผม โอเคครับ ก่อนเริ่มเกม ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ขออนุญาตคำเตือนนะครับ อันนี้ต้องบอกกันทุกคลิปเลยว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะครับ มีโอกาสสูงมากที่เว็บไซต์จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก็ถ้าใครจะเล่นครับก็เล่นได้ ถ้าใครอยากลงทุนก็ลงได้ครับ อย่างผมก็ลงทุนเหมือนกัน แต่โอกาสเสี่ยงสูงนะครับ ก็ต้องยอมรับในความเสี่ยงนั้นด้วย ถ้าถามว่าทำไมผมยังเล่นเกมนี้อยู่ ทั้งๆที่ผมพูดว่าเสี่ยง ผมเคยเล่น bitcoin ครับ ในคลิปที่หนึ่งหรือสองของ Earth ทู อ่ะผมเคยพูดว่าผมเคยเล่น bitcoin แล้วผมมีครึ่ง bitcoin อ่ะ ครึ่ง bitcoin ตอนนี้มันราคาประมาณ ห้าแสน แต่ผมขายไป เพราะผมคิดว่า bitcoin น่าจะอยู่กับเราไม่ได้ ผมคิดว่านู่นนี่นั่นอะไรแบบไม่จริงหรอกอะไรประมาณเนี้ย ผมขายไปตอนประมาณครึ่ง bitcoin หนึ่งหมื่นบาท ตอนนั้น bitcoin อยู่ที่สองหมื่นสอง ก็ลองคิดดูสิ ผมเสียโอกาสตรงนั้นไป วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจมาเล่น earth two dot io ครับ ถ้าหากว่ามันจะเสียผิด ถ้าหากว่ามันจะโกงก็ให้มันรู้ไปครับ ก็คือโกงในสิ่งที่ ก็ให้มันโกงไปอะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง รู้แต่ว่าถ้ามันอยากโกงให้มันโกงไป ก็เลยตัดสินใจมาลองเล่นดูครับ เพราะว่าถ้ามันโกงก็คือเงินที่ผมลงทุนไป มันก็หายถูกไหม แต่ถ้ามันไม่โกงมันเท่ากับว่าผมจะเป็นมหาเศรษฐีในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นสำหรับผม ผมเลือกที่จะเสี่ยงแค่นั้นเอง โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาเล่นกันง่ายๆเลย อันนี้ในมือถือนะ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปส่วนมากจะใช้มือถือกันนั่นแหละ ก็วิธีสมัครนะครับ มุมด้านขวาครับ เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมสามอัน ด้านขวา กดตรงนี้ เห็นนะใช่ไหม นี่นะ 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 กดนี่นะ แล้วก็ แล้วก็ล็อกอินครับ นี่ เดี๋ยวก่อนนะล็อกอิน เดี๋ยวเปิดไปเจอ Pornhub ไปยุ่งเลย <laughs> โอเคครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาต เบลออีเมลก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นอีเมลผมเอง ไม่มีอะไรครับ ถ้าหากว่าเข้าหน้านี้แล้วครับ มันจะมีสองส่วน ส่วนบน ก็คือ เดี๋ยวนะ เดินเดินอันเนี้ย อันเนี้ยอีเมล อันนี้ password นะครับ ก็สำหรับเข้าเกม ถ้าใครสมัครไปแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่สมัครนะครับ เลื่อนมาข้างล่างตรงนี้ครับ sign up ครับ กดตรงนี้เลยนะ กดมา คลิก โอเคครับผม หน้าที่ของคุณก็คือมีอีเมล address และ password ครับ ถ้ามีสองส่วนนี้คุณก็จะสามารถเล่นเกมได้ หลังจากนั้นก็จะสามารถล็อกอินเข้าเกมได้ เหมือนที่ผมทำขออนุญาตทำให้ดูเลย ก็คือผมสมัครเสร็จแล้วล่ะ สมัครแค่นั้นครับ อีเมลกับ password ใส่ไป แล้วก็ เข้าเกมเลย continue ปึ๊บ บ้ง เรียบร้อย ผมเข้ามาแล้วครับ ก็เท่ากับเข้าเกมได้ เพียงแค่นี้ครับ เพียงแค่นี้จริงๆ แค่นี้ก็สามารถเล่นเกม Earth ทู ได้แล้ว โอ้โห ว้าว บอกเลยว่าต้องเล่นมา อันนี้ในมือถือ มือถือก็ได้นะเนี่ย กดส่งกดซื้อได้เหมือนกัน แต่ผมถนัดในส่วนของ คอมมากกว่า แต่วันนี้อยู่บ้าน กลับ กลับมาต่างจังหวัด กลับไปโดนกักตัวผมไม่รู้ อืม ก็เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตอีกส่วนหนึ่งครับผม เป็นส่วนของ โปรฟิต โปรไฟล์ โปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ ก็ให้ดูกันเลยตอนนี้ ตอนนี้โปรไฟล์ส่วนตัวผมอยู่ที่ หกสิบ และ ตัวนี้นะ นี่นี่ เฮ้ย มันตามอ่ะ นี่นี่ตรงนี้ หกสิบ เห็นปะ มือถือก็ไม่ง่ายนะ <laughs> ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อที่ไว้ครับ ผมซื้อที่ไว้หลายที่ ก็แล้วแต่คนนะ อยากซื้อที่ไหนก็ตามสะดวกเลยครับ ตามสะดวกเลย โอเค คำถามต่อมา จะมีคำถามต่ออยู่แล้ว ผมเชื่อว่ามันคำถามอยู่แล้ว โอเคครับ ตอนนี้คุณสมัครแล้ว แต่คนเล่นเกมเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาคาดหวังที่จะได้เงินกลับไป แต่อย่าลืมนะ ผมเตือนเสมอว่า high risk high return ความเสี่ยงสูง ถ้ากล้าเล่นได้ครับผม แต่ถ้าเสีย แล้วไปโทษนู่นนี่นั่น ไม่ได้นะครับ ห้ามนะครับ ถือว่าตัดสินใจเองนะ โอเค ผมไม่มาพูดจาหวานหอมอยู่แล้ว คือถ้าเล่นก็เล่น ถ้าไม่เล่นก็ไม่เล่น เพราะสำหรับผม ผมแค่ยอมรับความเสี่ยงได้ก็เลยเล่น จบ เรื่องไม่จบง่ายมาก แค่นี้ โอเค เดี๋ยวผมรีบไปอ่านเว็บตูนของ ไลน์ละ เป็นแจ้งเตือนหลายทีแล้ว โอเคครับ อีกอันนึง ถ้าหากว่าคุณ ตั้งใจที่จะ เขาเรียกอะไรนะ คุณเล่นเนี่ย คุณก็ต้องใช้เงินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือเงิน ไปตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ setting ใช่ปะใช่แหละ setting นะครับ setting โอ้ย แป๊บหนึ่ง ไม่ถนัดจริงมือถือ มือถือไม่ถนัดจริง แต่ก็จะทำคอนเทนต์ให้ได้ คือ โคตรดื้อ เอ้ย setting อะไรวะ เดี๋ยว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 ใช่ปะ ก็ต้องยอมรับอะ <laughs> ยอมรับในความลำบากที่แบบ ที่แบบจะเอาจะเล่นจะแบบจะทุกอย่างเลย โอ้ย โมโหแล้วนะ โอเค แป๊บหนึ่งจอใหญ่ละ โอเคครับ setting setting นี่ครับผม นี่ส่วนของ setting นะครับ หน้าผมหลบก่อน ยังทำเว็บไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็ไปไปทำมาใหม่นะจ๊ะ <laughs> ทำให้มันดีๆหน่อยนะจ๊ะ โอเคครับ อันนี้ส่วนของ setting นะ ทุกคนก็จะเห็นรูปแบบของตัวเอง ถ้าสังเกตดีๆ จะมีคำหนึ่งครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนดู อันนี้เลย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยครับ อันนี้ครับ โอ้ย PayPal PayPal นะ PayPal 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 นะครับ ตรงนี้นะ โอเค โอเคครับ PayPal ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย คือทุกคนต้องมีนะ ผมบอกก่อนนะ ทุกคนต้องมี PayPal คำถามก็คือ PayPal คืออะไร PayPal เป็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งครับสำหรับรับ เข้า ส่งออกเงิน ก็คือถ้าคุณจะทำธุรกรรมในอินเทอร์เน็ตอะอย่างคลิปที่ผ่านมาก็คือ ใช้ True Money ใช่ไหมครับผม ก็คืออ่ะใช้ True Money ก็เติมเงินเข้าได้แหละ ตามตามที่แนะนำในคลิปนั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าจะรับเงินเข้าอ่ะ ทำไง เนี่ยครับ PayPal ช่วยได้ แล้วจะทำยังไงกับ PayPal จะสมัครอย่างไร คือผมขออนุญาตไม่บอกนะวิธีสมัคร PayPal แต่ผมจะชี้ช่องทางให้ไปแล้วกัน คือด้วยความที่เราผมเชื่อว่าคนเราโตแล้ว ผมไม่มานั่งบอกนะว่า PayPal ต้องใช้งานยังไงอะไรยังไง ก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ PayPal P A Y P A L แล้วก็ไปที่เว็บไซต์นะครับ คลิกที่เว็บไซต์ PayPal เรียบร้อย คุณก็สมัคร PayPal ได้เลย นี่แค่นี้เองง่ายไหม คุณก็สมัคร PayPal เลยครับ แต่ผมไม่ถนัดจริงๆ ไม่ถนัดใช้โทรศัพท์จริง ส่วนมากใช้คอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ครับ ก็อยู่ในส่วนของเดี๋ยวนะ จะบังตลอดเวลาเลยอะ ไม่รู้ยังไงอะเอาเป็นว่าก็ทุกคนก็ไปที่หน้าเว็บไซต์นี่แหละ แล้วก็กด อันเนี้ยแค่นี้เองนะครับ ก็จะสามารถสมัคร PayPal ได้แล้ว ส่วนมากก็ใช้อีเมล ชื่อนามสกุล อาจจะมีเบอร์โทรศัพท์สำหรับยืนยันตน แล้วก็บัญชีธนาคารสำหรับผูกกับ PayPal ก็เตรียมไว้ธนาคารอะไรก็ได้ครับ กสิกรไทยพาณิชย์พวกนั้นที่ดังๆหน่อยก็ใช้ได้ แค่นี้เองวิธีการเล่นเกมของ earth two dot io โอเคอาจจะไม่ละเอียดนะครับสำหรับ PayPal เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำวิธีการใช้งานของ PayPal ไว้เยอะแหละ ยังไงก็ลองไปตามดูแล้วกัน และก็สุดท้ายก็ต้องเตือนก่อนนะครับว่า High Risk High Return ไม่ได้เสมอไปนะ คือบางทีต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันมีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นความเสี่ยงนี้คุณก็ต้องยอมรับให้ได้ คุณโตแล้ว คุณจะมางอแงว่าเฮ้ยฉันเสียเงินไปเยอะแยะ เฮ้ยฉันต้องตามนู่นนี่นั่น ตามไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นของเว็บต่างประเทศ ไม่ใช่ของคนไทย ถ้าเสียต้องยอมรับเลยว่าตัวเองเสีย ถ้าได้ก็ได้สูงครับ อย่างที่ผมบอก ผมให้ดูก่อนดีกว่า อ่ะ อันนี้คือ profit ของผม สี่ดอลลาร์ สี่ดอลลาร์ที่ได้มารู้ไหมได้จากอะไร ผมไม่ได้เติมเงินเข้าไปแล้วนะ สี่ดอลลาร์ที่ได้มาตรงนี้คือ เงินที่ได้จากการเก็บภาษีเมืองครับ ผมได้สี่ดอลลาร์ บางคนถามว่าใช้เวลากี่วัน สี่ดอลลาร์ผมได้มาในเวลา ไม่ถึงหนึ่งวัน <laughs> ไม่ถึงหนึ่งวันผมได้สี่ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คนนะครับ ไม่ได้มาแนะนำให้เล่น ผมแค่มาอวด มาอวดว่าผมเล่นเกมอะไรอยู่เฉยๆ ก็อย่างที่บอกครับ เตือนจริงๆไงก็เตือนเดี๋ยวผมจะขึ้นคำเตือนไว้ข้างล่างด้วย ก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ความเสี่ยงมันสูงมาก มีโอกาสสูงมาก ถ้าอยากเล่นเล่นได้ครับ แต่อย่าทุ่มกับมันซะทั้งหมดละกัน อันนี้ที่เตือนเพราะความเป็นห่วงครับ อย่างผมอะครับ อ่ะ สตังค์เหลือ สามร้อย ห้าร้อย จะเล่นบ้าง แล้วถ้าวันหนึ่งมันจะโดนปิดไปหายไป เออ ก็ ก็ยอมรับมันเถอะ เออ ช่างมัน สามร้อย ห้าร้อย คิดซะว่าเอาสนุกเอาขำๆก็ยังได้ แต่ถ้าบางคนเลือกที่แบบกูจะอยู่กับสิ่งนี้ สิ่งนี้จะทำให้กูรวยได้ แล้ววันหนึ่งถ้ามันปิดจริงๆ มันเรื่องใหญ่นะครับ ก็อยากจะเตือนไว้ เตือนไว้ แต่สำหรับผมอย่างที่บอกเล่น เพราะผมเคยเสียตอน bitcoin มาแล้ว คิดดู ตอนนั้นถ้าผมบอกตัวเองว่า เก็บไว้ก่อน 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 วันนี้ผมคงจะมีเงิน ห้าแสนบาทแล้ว ขอโทษด้วย <laughs> รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกัน ที่จริงเงินห้าร้อยบาท เอ้ย ห้าแสนบาทหายากนะ สำหรับผมหายากนะ ทุกวันนี้ผมยังเก็บเงินหนึ่งแสนบาทไม่ได้เลย ผมอยากได้มาก แต่ก็ไม่มีทางได้ โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว ตอน bitcoin มา ผมอุตส่าห์เก็บไว้ได้ครึ่ง bitcoin ครึ่งจริงๆ ครึ่ง bitcoin แต่ผมทำมันพลาดครับ ผมทำมันหายไป เพียงเพราะว่า ผมไม่เชื่อมั่นในตัวสิ่งที่ผมลงมือทำเท่านั้นเอง วันนี้ผมก็ได้ตัดสินใจครับกับ earth two dot io ว่าผมจะตั้งใจทำมัน ทำมันอย่างเต็มที่ ทำมันอย่างจริงจัง ถ้ามันจะพลาดก็ให้มันรู้ไป แค่นี้สิ่งที่ผมจะบอก โอเคครับ ยังไงสำหรับรอบนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ฟัง และยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับผม ขอร้องครับ ฝากด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Earth ทู เล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ หรือใครสงสัยอะไร ทักมาถามส่วนตัวได้ครับ ยินดีครับ ใต้คลิปมีลิงก์ส่วนตัวอยู่ ทักมาถามได้ครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คงหวัดดีมือเดียวนะ เพราะว่าอีกมือหนึ่งคือ <laughs> ถือกล้องอยู่ วันนี้ไม่ถนัดจริงๆครับ โอเคครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ